โสภควา อิติปิ อะระหัง อะระหัง โสภควา อิติปิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง วิชชาจะระณะสัมปันโน โสภควา อิติปิ อะระหัง สุคะโต โสภควา อิติปิ อะระหัง โลกะวิทู โสภควา อิติปิ อะระหัง อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ โสภควา อิติปิ อะระหัง สัตถา เทวะมนุสสานัง โสภควา อิติปิ อะระหัง พุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง ภควาติ โสภควา อิติปิ อะระหัง อะระหัง โสภควา อิติปิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง วิชชาจะระณะสัมปันโน โสภควา อิติปิ อะระหัง สุคะโต โสภควา อิติปิ อะระหัง โลกะวิทู โสภควา อิติปิ อะระหัง อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ โสภควา อิติปิ อะระหัง สัตถา เทวะมนุสสานัง โสภควา อิติปิ อะระหัง พุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง ภควาติ โสภควา อิติปิ อะระหัง อะระหัง โสภควา อิติปิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง วิชชาจะระณะสัมปันโน โสภควา อิติปิ อะระหัง สุคะโต โสภควา อิติปิ อะระหัง โลกะวิทู โสภควา อิติปิ อะระหัง อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ โสภควา อิติปิ อะระหัง สัตถา เทวมนุสสานัง โสภควา อิติปิ อะระหัง พุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง ภควาติ โสภควา อิติปิ อะระหัง อะระหัง โสภควา อิติปิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง วิชชาจะระณะสัมปันโน โสภควา อิติปิ อะระหัง สุคะโต โสภควา อิติปิ อะระหัง โลกะวิทู โสภควา อิติปิ อะระหัง อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ โสภควา อิติปิ อะระหัง สัตถา เทวมนุสสานัง โสภควา อิติปิ อะระหัง พุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง ภควาติ โสภควา อิติปิ อะระหัง อะระหัง โสภควา อิติปิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง วิชชาจะระณะสัมปันโน โสภควา อิติปิ อะระหัง สุคะโต โสภควา อิติปิ อะระหัง โลกะวิทู โสภควา อิติปิ อะระหัง อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ โสภควา อิติปิ อะระหัง สัตถา เทวมนุสสานัง โสภควา อิติปิ อะระหัง พุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง ภควาติ โสภควา อิติปิ อะระหัง อะระหัง โสภควา อิติปิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ โสภควา อิติปิ อะระหัง วิชชาจะระณะสัมปันโน So bhagavā itipi arahaṃ sugato so bhagavā itipi arahaṃ lokavidū so bhagavā itipi arahaṃ anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi arahaṃ satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi arahaṃ buddho so bhagavā itipi arahaṃ bhagavāti. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ so bhagavā itipi arahaṃ sammāsambuddho so bhagavā itipi arahaṃ vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi arahaṃ sugato so bhagavā itipi arahaṃ lokavidū so bhagavā itipi arahaṃ anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi arahaṃ satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi arahaṃ buddho so bhagavā itipi arahaṃ bhagavāti. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ so bhagavā itipi arahaṃ sammāsambuddho so bhagavā itipi arahaṃ vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi arahaṃ sugato so bhagavā itipi arahaṃ lokavidū so bhagavā itipi arahaṃ anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi arahaṃ satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi arahaṃ buddho so bhagavā itipi arahaṃ bhagavāti. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ so bhagavā itipi arahaṃ sammāsambuddho so bhagavā itipi arahaṃ vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi arahaṃ sugato so bhagavā itipi arahaṃ lokavidū so bhagavā itipi arahaṃ anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi arahaṃ satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi arahaṃ buddho so bhagavā itipi arahaṃ bhagavāti.